สวัสดีจ้าครับ คลิปนี้จะมาสอนทำระบบรอเกิดที่โรงพยาบาลเวลาตายนะครับ เป็นการจับเวลา ระบบก็ เป็นการทำงานมี สาม ขั้นตอนนะครับ ก็คือการ การใช้พิกัดจุดเกิดของเราเพื่อเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนพิกัดให้เรามาเกิดเป็นในห้องในโรงพยาบาลแทนนะครับ แล้วก็พิกัดพิกัดห้องแล้วก็พิกัดบนหลังคา การทำงานก็คือแบบนี้ครับ พอเราตาย แล้วก็มาเกิดที่ในห้อง แล้วก็มีแสดงเวลาบอกบอกเวลาในการออกจากห้องรักษานะครับ พอหมดเวลาก็วาร์ปออกมาหน้าห้องแบบนี้ครับ หรือว่ามีอีกแบบนะครับ เป็นการแสดงที่ไม่ใช่เป็นเวลา แต่เป็นแถบ แถบสถานะนะครับ แบบนี้ครับ ในคลิปนี้จะมาสอนวิธีทำสองแบบนะครับ ทำเหมือนกันเลยแต่ว่าต่างกันที่สิ่งที่แสดงบนจอนะครับ อันที่เป็นเวลาจะใช้คอมมานด์เดียว ส่วนที่เป็นเป็นขีดก็คือตามตามที่เรา ตามจำนวนขีดเลยครับ จะทำเท่าไหร่ก็ได้ ทีนี้ วิธีทำนะครับ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือพิกัด พิกัดสมมุติว่านี่คือพิกัดจุดเกิดของเราจุดเกิดแรกนะครับ ที่เป็นจุดเกิดในแมปเรา แล้วก็ พิกัดที่สองคือพิกัดห้องห้องรักษา แล้วก็พิกัดที่สามก็คือพิกัดบนหลังคานะครับ คือเป็นพิกัดเดียวกับในห้องเลย แต่ว่า ไว้สูงกว่าเพื่อพอเราตายก็วาร์ปมาจุดนี้ แล้วก็เพื่อมาเซตเวลาในการรอเกิดนะครับ แล้วก็วาร์ปลงไป ส่วนพิกัดจุดเกิดก็คือ เมื่อผู้เล่นที่เข้ามาในเกมครั้งแรกนะครับ มาเกิดตรงจุดเกิดที่เราตั้งไว้ พอมายืนตรงนี้ จุดเกิดเราก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นบนหลังคานะครับ เริ่มจากคอมมานด์แรกนะครับ ในการเปลี่ยนจุดเกิด วิธีเขียนนะครับ เขียนว่า execute at a แล้วก็ x เท่ากับ อันนี้คือพิกัด พิกัดจุดเกิดของเรานะครับ จุดเกิดที่เราตั้ง อันนี้ก็คือลบห้าสิบหก สี่หกสิบห้า เขียนไปว่า x เท่ากับ ลบห้าสิบหก y เท่ากับ y เท่ากับ สี่ z เท่ากับ หกสิบห้า แล้วก็ใส่ r ด้วยนะครับ r ก็ประมาณ สาม แล้วคำสั่งที่ที่ใช้เมื่อคนไปยืนตรงนั้นก็คือคำสั่ง spawnpoint นะครับ at s ก็คือเมื่อคนเข้าเกมครั้งแรกมายืนตรงนี้ ให้เปลี่ยนจุดเกิดตัวเองนะครับ ไปเป็นพิกัดบนหลังคานะครับ หรือพิกัดที่ไม่มีใครมาได้นะครับ ก็คือลบห้าสิบหก ยี่สิบสอง เก้าสิบเอ็ด แล้วก็อันนี้ปรับเป็น repeat แล้วก็ alway active ก็คือเปลี่ยนจุดเกิดของคนที่เข้ามามาเล่นครั้งแรกนะครับ ทีนี้ command ต่อมานะครับ ขั้นต่อมาก็คือ เมื่อเรามายืนตรงนี้ ให้เซตเวลาเวลารอเกิดนะครับ ตามจำนวนที่เราต้องการ แล้วก็วาร์ปลงไปด้านล่างสอง command ให้เราจำพิกัดนี้ไว้ครับ พิกัด พิกัดด้านบน ก็คือลบห้าสิบหก ยี่สิบสอง เก้าสิบเอ็ด เหมือนที่เราเขียนใน command เมื่อกี้ เขียนเหมือน command แรกเลยครับ execute at a แล้วก็ x เท่ากับ พิกัดที่เราใส่ด้านหลังตรงนี้ครับ ลบห้าสิบหก ยี่สิบสอง เก้าสิบเอ็ด ลบห้าสิบหก y เท่ากับ ยี่สิบสอง z เท่ากับ เก้าสิบเอ็ด อันนี้ใส่ r เท่ากับ หนึ่ง นะครับ พอเราเขียนแบบนี้แล้วก็คัดลอกเลยนะครับ คัดลอกไว้เป็น command ต่อต่อไปก็ใช้แบบนี้ เมื่อเรามาถึงตรงนี้ให้เราใช้คำสั่งในการเซตเวลานะครับ อันนี้เราต้องสร้าง scoreboard มา คำสั่งนี้ก็คือ scoreboard player set at s และเนี่ยชื่อสกอร์ที่เราสร้าง สมมุติว่าสร้างว่าสกอร์ชื่อ second นะครับ สมมุติว่าเราให้ตั้งไว้ สิบ วิ command นี้นะครับ ให้ปรับเป็น repeat แล้วก็ alway active ส่วนคอมมานด์ต่อมานะครับ พิมพ์เหมือนอันอันข้างล่างเลยครับ แต่แก้คำสั่งด้านหลัง ก็คือถ้าไปอยู่บนหลังคานะครับ เมื่อเซตเวลาเสร็จแล้วให้ tp at s ทีนี้ไปดูพิกัดห้องนะครับ พิกัดห้อง ห้องรอเกิดก็คือตรงนี้ พิกัดก็คือลบห้าสิบหก สี่ เก้าสิบเอ็ด ลบห้าสิบหก สี่ เก้าสิบเอ็ด อันนี้ปรับเป็น Chain conditional แล้วก็ alway active นะครับ พอเราขึ้นไปบนหลังคาจะโดนวาร์ปลงมาทันที ต่อมาเป็น เป็นระบบนับเวลาถอยหลังนะครับ นับเวลาในการรอเกิด เราต้องไปดูพิกัดพิกัดห้องนะครับ ใช้ dx dy dz วิธีใช้ก็คือให้เราดูพิกัดตรงนี้ก่อนนะครับ พิกัด พิกัดตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้าย เก้าสิบสี่ ให้เราเดินเดินหน้าแล้วก็ให้พิกัดเพิ่มนะครับ ไม่ใช่ลดลงนะครับ ให้เพิ่มเป็น เก้าสิบห้า อันนี้ตัวแรกเพิ่มก็เราหันผิดด้านนะครับ ถ้าเราหันทางนี้แล้วแล้วเดินหน้า อันนี้มันลดแสดงว่าเราต้องมาทางนี้ อันนี้พิกัดตัวสุดท้ายเพิ่มแล้วครับ โดยการเดินหน้าไปทางนี้ พอเราได้ทิศนี้แล้วนะครับ เราเราหันหน้าถูกแล้ว เราก็ไปที่มุมห้องด้านล่างขวานะครับ เนี่ยพิกัดคือพิกัดตรงนี้ นี่คือพิกัดที่เราต้องใช้คือพิกัดห้อง นี่คือพิกัดแรกแล้วก็ dx นับมาทางนี้นะครับ แล้วก็ dz ทางนี้ ให้เราไปเขียนในคอมมานด์ด้วยพิกัดนี้นะครับ พอเรายืนหันหน้าถูกแล้วก็มาทางด้านขวาล่างนะครับ ขวาล่างของมุมห้องสี่เหลี่ยม ดูพิกัดไว้นะครับ ลบหกสิบสาม สี่ แปดสิบแปด เขียนเหมือนเดิมเลยครับ x เท่ากับลบหกสิบสาม y เท่ากับสี่ z เท่ากับแปดสิบแปด แล้วก็เพิ่ม dx นะครับ dx dx คือฝั่งซ้าย เริ่มจากตรงนี้นะครับ เราก็นับฝั่งซ้าย นับว่ามีกี่บล็อก อันนี้นะครับ นับตามช่องมา เริ่มจากหนึ่งตรงนี้นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ตรงนี้นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง ทั้งหมด สิบสาม บล็อกนะครับ ฝั่งนี้ dx เท่ากับ สิบสาม ส่วน dy dy คือความสูงในห้องนะครับ ใส่ประมาณ สาม ก็ได้นะครับ dy แล้วต่อไป dz dz ก็คือพิกัดด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็คือนับต่อจากบล็อกนี้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า dz คือ ห้า นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด คือเมื่อผู้เล่นที่ยืนในห้องนะครับ โดนเซตคะแนนคะแนนในการรอเกิดแล้วนะครับ ก็ให้ใช้คำสั่งในการลบเวลา อันนี้ในวงเล็บหลังจาก dx dy dz เสร็จแล้วให้เราใส่สกอร์ด้วยนะครับ สกอร์ในการนับเวลานะครับ ที่เราตั้งชื่อ คนที่มีเวลาจาก หนึ่งถึงสิบ วิ ให้ลดนะครับ ให้ให้ลบใช้คำสั่งในการลบคะแนน ใช้คำสั่ง scoreboard player remove at s แล้วก็ชื่อ score หนึ่ง ก็คือคนที่มีคะแนนตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ให้ลบนะครับ ถ้าเหลือศูนย์แล้วมันจะไม่ลบ อันนี้เราปรับเป็น repeat แล้วก็ alway active แต่ต้องใส่ delay ด้วยนะครับ delay ยี่สิบ ถ้าไม่ใส่แล้วเวลามันจะลดเร็ว คอมมานด์ต่อมานะครับ คัดลอกคอมมานด์เมื่อกี้เลยครับ แต่จาก หนึ่งถึงสิบ ให้เราเปลี่ยน จาก หนึ่งถึงสิบ ให้เปลี่ยนเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าเมื่อถึงเวลาศูนย์ให้เราวาร์ปตัวเองออกมาจากห้องนะครับ ตรงนี้ใช้คำสั่ง tp tp at s แล้วก็ไปดูพิกัดหน้าห้องนะครับ พิกัดหน้าห้องที่จะให้วาร์ปออกมาก็คือตรงไหนก็ได้ครับ ตรงนี้ก็คือลบห้าสิบหก สี่แปดสิบสี่ แล้วก็ปรับเป็น Chain แล้วก็ alway active ทีนี้พอเราได้ ระบบนับเวลาแล้วนะครับ อันนี้ให้แสดง title นะครับ แสดงเวลาที่ ที่เหลือในการรอเกิด อันนี้ก็ปรับเป็น repeat alway active แล้วก็ delay ยี่สิบ ก็คือ dx dy dz ใช้ของ command นี้นะครับ คนที่อยู่ในพื้นที่ห้อง ให้แสดง title ตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็ ลองทดสอบดู นี่ครับมันจะ นับเวลา แต่อันนี้ อันนี้เวลาเซตเหลือสิบ อาจจะเขียนผิดนะครับ ตรงนี้ command remove ก็คือ อันนี้แก้นะครับ แบบ ตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปไม่ต้องใส่สิบนะครับหนึ่งแล้วก็จุดๆหมายถึง คนที่มีคะแนน มากกว่าหนึ่งวิ ก็ให้ลบ เวลาก็ยังไม่ลด สิ่งที่เขียนผิดก็คือ command remove ไม่ทำงาน เพราะว่า ใส่วงเล็บ วงเล็บผิดครับ ต้องเพิ่มวงเล็บ จุดๆ แล้วก็วงเล็บปีกา แบบนี้ครับ ทีนี้เวลาก็ลดแล้วนะครับ ในพื้นที่ dx dy dz ที่เรา ดูเมื่อกี้ พอเวลาศูนย์ เวลาศูนย์แล้วให้วาร์ปออก อันนี้ไม่วาร์ป แสดงว่าเขียนผิด ก็คือเหมือนเหมือนเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็มาจากด้านล่าง ลืมวงเล็บเหมือนกัน ใส่วงเล็บหลังเลขศูนย์ แบบนี้ ทีนี้ลองตาย เวลาก็จะลดเรื่อยๆ แต่ถ้าเราอยู่ด้านนอก มันจะไม่ลดนะครับ อันนี้ปิดห้องไว้ ให้คนเข้าออกไม่ได้ พอเวลาครบก็จะวาร์ปมาหน้าห้องนะครับ นี่ครับใช้ สี่ ขั้นตอน สี่ อย่าง ส่วนอันนี้คืออีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเป็นแถบนะครับ ให้เราเปลี่ยนจาก พอเราวาร์ปขึ้นไปบนหลังคานะครับ ให้เซตเปลี่ยนการเซตเวลา อันนี้เรา สิบ วิ แต่อันนี้เราเปลี่ยนจาก สิบ วิเป็นเริ่มจากศูนย์นะครับ เหมือนเป็นการเพิ่มเลือด จากศูนย์แล้วก็ command ต่อมาก็คือให้วาร์ปลงมาด้านล่างห้องเหมือนเดิม ทีนี้ใน command command remove เวลาให้เราเพิ่มเป็น at แทนนะครับ ก็คือ คนที่มีไม่ถึง สิบ สิบ ก็คือเมื่อ สิบ ให้ได้ออกวาร์ปออกนะครับ อันนี้ก็คือจุดจุดสิบก็คือหมายถึงตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้า ให้เพิ่มให้ใช้คำสั่ง scoreboard player at at s second หนึ่ง ก็คือ เพิ่มเรื่อยๆ ทีนี้อันนี้ก็คือเมื่อเพิ่มถึง สิบ ให้วาร์ปออกมาหน้าห้องนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นแสดงแถบสถานะนะครับ ก็คือเมื่อนับวิได้ หนึ่ง หนึ่งถึงสอง ให้แสดงขีดสีแดง หนึ่ง ขีด ลองใช้อันนี้ดูนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อถึงวิที่ สามถึงสี่ ก็ให้แสดงมา สาม ขีด อันนี้สามารถไปแก้ใหม่ได้นะครับ ให้มันละเอียดขึ้น อันนี้ลองปิด ปิด command เดิมไว้ก่อน แล้วมาลอง พอเกิดรอเกิดก็จะเป็นเป็นขีดแบบนี้ครับ เราสามารถตั้งเวลาให้นานได้กว่านี้ แล้วก็เพิ่ม command แสดง title ให้ละเอียดกว่านี้ได้นะครับ แค่นี้ครับในการทำระบบรอเกิด สี่ ขั้นตอนนะครับ ก็คือเปลี่ยนจุดเกิดจุดแรก แล้วก็เซตเวลา ตั้งเวลาตามที่เราต้องการเลยครับว่ากี่วิ ทีนี้ก็ command ลดเวลา ลดเสร็จแล้วก็วาร์ปออก แล้วก็แสดงบนจอ แค่นี้ครับ ไม่ยากครับ ถ้าทำตามขั้นตอน